เจอถ้าแอร์โฟร์เก๋ให้ด้วยนะ
เตะให้ด้วยเหรอเตะให้ด้วยเหรอ เนี่ยนี่ไม่มี damage
อืม
วิข้างหน้ามี airdrop
อืม
airdrop นะมีตัวด้วย นั่งลงนอน
ข้าหลาข้าหลามีโคอ่ะตัวแอข้าหลา
มีคน ข้างหน้าก็มีคนนะตัว ตรงโขดหินนี้โขดใหญ่นี้
Marked a location.
อืมมึงก็โดนอ่ะกูก็โดนอ่ะ
มึงก็โดนกูก็โดน
อืม มือก็เจ็บเหมือนกันมือก็โหละไปแล้วอ่ะ
มันมีเพื่อนนะมันมีเพื่อน
เห็นปะมังเพื่อนมังมาช่วยแล้วอ่ะ
จากจะเป็นคนพม่ากันแต่กลายเป็นคนจีนแล้ว <laughs> สโมกแล้วนะมันสโมกแล้ว เมื่อกี้เป็นพม่าอยู่ดีนะกลายเป็นคนจีนไปแล้ว
ค่ะค่ะ อืมแม่รู้ว่าเดะใครมาละ
<laughs> ใครขอมาวะ แล้วรู้ได้ไงเนี่ย แม่ขอพี่ตุ๊กมาไหม
ขอมาแล้วอะ
อ่ะแล้วทำไมเขารู้ว่านี่ เขามาขอนี่ทำไมอะเขาไม่รู้จักนี่นะ
อุ้ย ตัวเข้าวงกันก่อนที่
เนี่ยกำลังจะเข้าเนี่ย เออปั๊มยาอยู่เนี่ยเออแต่ตัวเอง
มันอยู่ตรงไหน
ตัวสอง อยู่ข้างหน้าตัวนู่นน่ะ
มันอยู่ตรงไหนบอกมั่ง
โอ้ยลูกร้องลูกร้องลูกอย่าเพิ่งร้องลูกลูก <laughs> อย่าเพิ่งร้องลูก เอ้ยอย่าเพิ่งร้องนะลูกนะ ไม่ร้องนะจ๊ะ เห็นไหมตัว
มาแหอะ มาอยู่ตัวไหน
ไม่ร้องที่ลูกไม่ร้อง มามามาโอ้โห หาแม่มา
Watch out!
ตรงนี้นะลูกนะมาแม่ทำหมาแม่ เออเออเออ อันนี้หม่ำก่อนอ่ะหม่ำ
มาอยู่ตัวนะใช่ไหม
น้ำ เออนี่ทำไมน้ำหก เปียกแบบนี้ล่ะ เออเออเออ
โหโบก็ไปเร็วจ้าเลย วายวาย ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ลูกไม่ถูกอีก
นู่นน่ะฝั่งบ้านล้างฝั่งบนนู้นน่ะที่มีท่อ ยื่นน่ะ
มีท่อ อ๋อ
นู่นน่ะนู่นน่ะ
เนี่ยนะ
อือฮึนั่นน่ะ
Marked a location. On my way.
โอ้ ยสุดยอดเพื่อน
กินเลยกินไก่
สุดยอด
เก่งจังเลยเนาะ